มันมันจบแล้วเนี่ย ดี เอส ไอ ก็จะช่วยในเรื่องสืบสวน แสวงหาข้อเท็จจริง นะครับจะจะไม่ไม่มีโอนไม่มีอะไรนานนะ
ทนายพูดเองหรือว่าทางมติของ ดี เอส ไอ เป็น
ผมเนี่ยพูดเองเลยนะ แต่ไปในวันนั้นมันจะจบแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ต้องทำแล้ว มันมันมันจะจบแล้วไม่รู้จะโอนไปทำไม แต่ก็อาจจะช่วยในเรื่องการแสวงหาข้อเท็จจริง งานข่าว เรียบร้อยนะ ครับครับครับ
โอ้โหไม่ทัน สวัสดีค่ะลูกเพจอีจันทุกคนนะคะตอนนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนหน้านี้เนี่ย ทนายเดชาและคุณแม่เนี่ยบอกว่า เข้าให้แจ้งความเออขออภัยค่ะเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะกับพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะ เพื่อที่จะ เอ่อ แจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับคนบนเรือนะคะโดยเฉพาะกระติกเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเชื่อว่า พนักงานสอบสวนเนี่ยมีหลักฐานนะคะว่าคุณกระติกเนี่ย มีหลักฐานนะคะว่าคุณกระติกเนี่ยลบภาพ จาก ลบภาพจากโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ยังไงนะคะเมื่อกี้เนี่ยทนายเดชาเนี่ยบอกว่า ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความเพิ่มนะคะแต่ว่าเรายังใช้คำว่าแจ้งความไม่ได้เนาะใช้คำว่า กล่าวโทษนะคะตอนนี้เนี่ยทำได้เพียงแค่กล่าวโทษเท่านั้นนะคะ โดยเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย คุณแม่เนี่ยบอกว่าคุณแม่มั่นใจเลยว่าคุณกระติกเนี่ยต้องลบภาพจาก โทรศัพท์ของคุณแตงโมแน่นอนนะคะ ต้องลบภาพจากคุณแตงโมแน่นอนเออขออภัยค่ะต้องลบลบภาพของคุณแตงโมอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังใช้คำว่าแจ้งความเพิ่มไม่ได้นะคะต้องเป็น ใช้คำว่ากล่าวโทษได้เท่านั้นนะคะ ตอนนี้ผู้สื่อข่าวอยู่ค่อนข้างไกลนะคะ คือวันนี้เนี่ยคุณแม่กับทางทนายเนี่ยนะคะเข้ามาเพื่อพบพนักงานสอบสวนนะคะ ที่กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะเพราะว่าเข้ามาเนี่ยเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะแจ้งความกล่าวโทษเพิ่มเติม กับ คุณกระติกนะคะที่เป็นผู้จัดการค่ะ ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะคะผู้ใด เพื่อที่จะช่วยผู้อื่นมิให้ต้องได้รับโทษหรือให้รับโทษน้อยลงนะคะ แล้วก็คุณแม่กับทนายเดี๋ยวก็ยังเปิดเผยอีกนะคะว่า ค่อนข้างมั่นใจว่าคุณกระติกเนี่ยต้องลบภาพของคุณแตงโมออกไปแน่นอนนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือทำได้เพียงแค่กล่าวโทษเท่านั้นนะคะลูกเพจ ซึ่งคุณแม่เนี่ยก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่าเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมค่ะ เพราะคดีตอนนี้เนี่ยดำเนิน ไปมากพอสมควรแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้กังวลใจกับการทำงานของพนักงานสอบสวนนะคะ ส่วนกรณีที่สสเต้มงคลกิจนะคะ เปิดเผยเรื่องที่บังแจ็คเนี่ยนำภาพผ้าผูกเอวนะคะที่อ้างว่าเป็นผ้าของคุณแตงโมเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยแม่ก็คุยกับสสเต้เรียบร้อยแล้วนะคะโดยคุณแม่เนี่ยก็ไม่ได้โกรธหรือว่าอะไรนะคะถ้าเกิดว่าสสเต้เนี่ยอยากจะขุดคุยหาหลักฐานต่อไปเนี่ยคุณแม่ก็โอเคนะคะไม่ได้ว่าอะไรค่ะ แล้วก็ ส่วนเรื่องปอกับโรเบิร์ตนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยบอกกับแม่ว่า หลังจากสึกมาเนี่ยจะสารภาพทุกอย่างนะคะตอนนี้เนี่ยคุณแม่ก็บอกว่าได้คุยกันบ้างแล้วสั้นๆนะคะกับทั้งสองคนนะคะ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เข้าให้การสารภาพกับตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องที่เขาสารภาพเนี่ยก็เป็นไปตามที่เคยออกข่าวมาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วเขาเนี่ยก็ยืนยันกับคุณแม่นะคะว่าจะดูแลแล้วก็เยียวยาคุณแม่เหมือนเดิมนะคะคุณแม่ก็เลยไม่ติดใจกับปอแล้วก็โรเบิร์ตนะคะตอนนี้ก็คือให้อภัยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่ก็ยังได้พูดเรื่องเอ่อแอปพลิเคชัน VSync นะคะที่มีคนเนี่ยเข้าไปต่อว่าหรือว่าไปด่าทอเนี่ยคุณแม่ก็ยืนยันนะคะว่าจะดำเนินคดีกับคนที่เข้าไปด่านะคะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยมีสองคนที่เข้าไปด่าคุณแม่เนี่ยเข้ามาขอโทษคุณแม่แล้วนะคะ เนาะก่อนหน้านี้เนี่ยก็บอกว่าจะเข้าไปเอ่อ แจ้งความเพิ่มเติมนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่ากล่าวโทษนะคะใช้คำว่ากล่าวโทษดีกว่าเนาะแล้วก็ นะคะบรรยากาศโดยรอบก็ยังมีสื่อมวลชนเนี่ยมารอติดตามคดีนี้กัน อย่างมากนะคะลูกเพจ สั้นแค่ไหนอันนี้ก็ไม่อาจทราบได้นะคะ แต่คุณแม่กับทนายเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจว่ากระติกเนี่ยจะต้องลบรูปของคุณแตงโมไปแน่นอนนะคะ ก็เลยอยากจะมากล่าวโทษเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะคะ ทางทนายเนี่ยก็บอกว่า เชื่อนะคะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีหลักฐานครบอยู่แล้วแต่เรื่องที่ทำไมก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ถึงไม่แจ้งข้อหาเลยตรงนี้เนี่ยทนายก็ไม่ทราบนะคะแล้วก็ ทนายก็ไม่ทราบเหตุผลว่าเพราะอะไรนะคะ โอเคค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคุณแม่ก็ใกล้ที่จะเดินทางกลับแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราไป ฟังใกล้ๆว่าคุณแม่เนี่ยจะพูดอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ คือตอนนี้เนี่ยเรามีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะลูกเพจ
เพิ่มเติมคุณกระติกเนี่ยนะฮะ โดยเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา เจ็ดเมษายนเนี่ยนะครับผมที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวน
ก็ตอนนี้เป็นเพียง
ภูธรภาคหนึ่งนะครับทนายเดชากิตติวิทยานันท์นะฮะ
การกล่าวอ้างเท่านั้น ขออภัยค่ะลูกเพจกล่าวโทษเท่านั้นนะคะก็ยังไม่ได้มีการ
ทนายความคดีคุณแตงโมพร้อมด้วยคุณแม่นะครับ
แจ้งความใดๆเพิ่มเติมนะคะ
ได้ร่วมกันเดินทางมากับพนักงานสอบสวนให้ปากคำเพิ่มเติมกับทางตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับคนบนเรือสปีดโบ๊ทนะครับและเตรียมฟ้อง มากมากเลย บอกว่ามาส่งงานคุณแม่
อ่าโอเคค่ะลูกเพจตอนนี้นี่ก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะคะก็คือเดี๋ยว อ่าสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะว่าวันนี้เนี่ยคุณแม่กับคุณทนายเนี่ยมาทำอะไรนะคะ ก่อนที่เราจะลากันไป เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกทีนะคะก็คือวันนี้เนี่ย คุณแม่กับทนายเดชานะคะเดินทางมา พบพนักงานสอบสวนนะคะ ที่กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะเพื่อแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเพิ่มเติมนะคะโดยให้พนักงานสอบสวนเนี่ยดำเนินคดี กับ กระติกนะคะ ที่เป็นผู้จัดการของคุณแตงโมนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในห้าคนบนเรือด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะคะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบนเรือนะคะ ก็มาแจ้งความเพิ่มนะคะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเชื่อว่า กระติกเนี่ยเป็นคนลบรูปของคุณแตงโมออกไปนะคะ เพราะว่าทนายเดชาเนี่ยก็บอกว่าที่มั่นใจเนี่ยเพราะว่ามีหลักฐานนะคะว่าเขาลบรูปจากมือถือจริง แต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นมือถือของคุณแตงโมหรือมือถือของคุณกระติกนะคะต้องรอสอบถามกับพนักงานสอบสวนค่ะ นะคะเพราะค่อนข้างมั่นใจว่าตำรวจเนี่ยมีหลักฐานตรงนี้นะคะ แล้วก็คิดว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยน่าจะแจ้งกับบุคคลอื่นที่ยังไม่ถูกแจ้งข้อหานี้ด้วยนะคะ อย่างเรื่อง การทิ้งขวดและแก้วไวน์ลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยซึ่งไม่ได้หมายไม่ได้หมายความว่าจะต้องทิ้งด้วยตัวเองนะคะถึงจะโดนโทษ หรือว่าโดนดำเนินคดีค่ะไม่ว่าจะเป็นสั่งให้คนอื่นทิ้งหรือว่ารู้เห็นเป็นใจกับเหตุการณ์ การทำลายหลักฐานในครั้งนี้ด้วยเนี่ยก็จะโดนโทษเหมือนกันนะคะที่ทนายอธิบายมาเบื้องต้นนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของพนักงานสอบสวนนะคะว่าจะดำเนินการอย่างไรนะคะ แล้วก็คุณแม่เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะว่าเชื่อมั่นในกระบวนการความยุติธรรมนะคะเพราะว่า คดีเนี่ยดำเนินการไปมากพอสมควรแล้วนะคะไม่กังวลใจกับการทำงานของพนักงานสอบสวน นะคะ แล้วก็ส่วนเรื่อง ผ้าผูกเอวนะคะที่คุณเต้เนี่ย เอามาเปิดเผยนะคะว่าบังแจ็คเนี่ยเขาไปเจอผ้าผูกเอวของคุณแตงโมนะคะส่วนตัวคุณแม่เนี่ยรู้สึกว่าตลกนะคะเพราะว่าตอนที่สอบถามคุณแม่ตอนที่สัมภาษณ์คุณแม่ครั้งแรกเนี่ยคุณแม่ก็หัวเราะนะคะ คุณแม่บอกว่าส่วนตัวรู้สึกตลกนะคะแล้วก็ไม่เชื่อว่าเป็นผ้าของแตงโมค่ะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็มีการพูดคุยกับคุณเต้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่เนี่ยก็ไม่ว่านะคะถ้าคุณเต้เนี่ยจะเดินหน้าหาหลักฐานคดีนี้เพิ่มเติมค่ะถ้าอยากจะทำก็ทำได้นะคะคุณแม่ไม่ว่าค่ะ ส่วนเรื่องบังแจ็คเนี่ย คุณแม่ไม่เคยคุยกับบังแจ็คนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้บังแจ็คเนี่ยพยายามโทรมาหา เพื่อที่จะแอบอัดเสียงของคุณแม่เนี่ยไปตัดต่อไปเผยแพร่ในสื่อโซเชียลค่ะไม่ว่าคุณแม่จะพูดอะไรหรือว่าพูดช้าๆเนี่ย ก็ พูดเพียงสั้นๆเนี่ยบังแจ็คก็เอาไปตัดได้นะคะคุณแม่ก็เลยเอ่อไม่ยังแล้วก็ยังไม่ได้คุยกับบังแจ็คตรงนี้นะคะนอกจากนี้นะคะส่วนตัวเนี่ยคุณแม่ยังยืนยันนะคะว่าจะดำเนินคดีกับ ชาวโซเชียลนะคะที่เข้าไปด่าคุณแม่ในแอปพลิเคชัน วีซิง นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีสองคนเนี่ยติดต่อมาขอโทษแล้วนะคะ ส่วนเรื่อง สุภาพบุรุษปอกับโรเบิร์ตนะคะคุณแม่เนี่ยก็บอกว่าได้คุยกันแล้วสั้นๆนะคะที่มันเคยมีประเด็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยปอกับโรเบิร์ตเนี่ยเขาเคยบอกว่าถ้าหลังจากเขาสึกแล้วเนี่ยเขาอ่ะจะออกมา พูดความจริงทั้งหมด นะคะคุณแม่บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้คุยกันแล้วสั้นๆนะคะ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขาสารภาพแล้ว นะคะ เรื่องที่สารภาพก็เป็นไปตามที่เคยออกข่าวนะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ย ปอกับโรเบิร์ตเนี่ยเขายังไม่อยากให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนตอนนี้นะคะ ส่วนเรื่องที่คุยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เคยพูดไปตามข่าวก่อนหน้านี้นะคะว่าจะรับผิดชอบคุณแม่แล้วก็ดูแลคุณแม่เยียวยาคุณแม่นะคะตอนนี้เนี่ยคุณแม่ก็เลยไม่ได้ติดใจกับทั้งสองคนแล้วนะคะคุณแม่โอเคกับทั้งสองคนนะคะลูกเพจ โอเคค่ะตอนนี้คุณแม่ก็เดินทางกลับเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราต้องขออนุญาตลง Live กันไปก่อนนะคะลูกเพจแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยจะมาคอยอัปเดตกันนะคะแล้วก็คดีของคุณแตงโมเนี่ยจะจบลงอย่างไรเนี่ยก็ต้องติดตามได้ที่เพจอีจันนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ